เอาซิล่าสุดรวมตัวกันแบบเล่นเกม จะเอาเงินพี่ fc แสบมาก คือทุกคนแล้วใดๆแล้วไปเก่งมาก บอกชื่ออะไรขึ้นมาร้องนางร้องได้หมดน่ะ นางเก่งอ่ะ นางได้ทุกเพลง แล้วคนโก้เขาก็แบบ ภาคภูมิใจนะจ๊ะ ไม่ใช่อะไรนะ เขายิ้มภาคภูมิใจมาก เพื่อนเก่งอะเนาะอืม ใช่ซีบ้านเราไม่มีปลายนี่ อืม เอ็นดูอะทุกคน คือแบบ เมื่อคืนนี้แทบจะไม่ค่อยได้ร้องเพลงอะ แล้วร้องเพลงเต้นกันก็น่ารัก น่ารัก คือแบบว่า ไอ้เต้าแฝด คือมันอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักอะทุกคน เหมาะสมกันดีจริง ๆ อืม น่ารัก
อ่า อ่ะ คิดเพลงเลยนะครับ ยกมือครับใครมีในใจยกมือครับ หรือตะโกนขึ้นมาก็ได้อ่ะ แฟน คำว่าแฟนครับหนึ่ง
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
เอา เอา
มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาออกแดด
เอา เอาละ
ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแท้แค่คนที่เธอหลบแต่แอบมาหาเวลาใจเหงา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่ เอาเงินมาคืนเขาก่อน ให้เขาร้องก่อน ถ้าคุณไม่มีเพลงแสดงว่าคุณต้องเสียสองร้อยแต่ถ้าคุณมีเพลง คุณจะไม่เสีย
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารักเขาอะ
มึงไม่ได้เงินของเขาเพื่อน มึงไปเล่นต่อไม่ได้เงินไป
แล้วทำไมถึงไม่อธิบายให้มันครบวะ เสียเงินทิ้ง
ยกมือครับใครมีคำในใจครับ คำอะไรฮะ อะไรนะ เอาใหม่สิ ธนดล ว่ากระต่ายเสียแล้ว พี่แล้ว เฮ้ย
เพลงห้ามซ้ำกันนะเพลงห้ามซ้ำกันนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออเอาเอาเลยธนดล
จันนั้นโดนบันดาลงมาใจสุดใจ
เอาเอา
อยากเจอที่รัก
เดี๋ยวพี่ป๊อปเอาไม้ลงไป
และเป็นคนของหัวใจ
เอาช่วยเจ้าช่วยแล้ว
มอบให้เธอเก็บไว้ให้นานเท่านา
โอเคไปไปผ่านพี่ป๊อปเอาไม้ไปเลย
น
ธนดลคนนั้นก็ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ผมอยากจะไปเก็บเงินสองร้อยด้วยตัวของผมเองจังเลย
อ่าโอเคเอา ธนดลครับธนดลครับ เจ้าช่วยแล้วยาย อ่ะ เอาเสียสองร้อยเลย
เฮ้ย มอบตัวเลยเลย
มอบตัว อ่ะเสียสองร้อยเสียสองร้อยเสียสองร้อยตามกติกา นี่ อ้าว
โอ้โห
อ้าว อ้าว
สบายแล้วสบายแล้ว
เออ เออ
สบายแล้ว
เฮ้ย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 
สบายแล้ว
เดี๋ยววันนี้นี่กองกลางกองกลาง
เอาอีกเลยอีกเลยเอาอีกเลย
ไม่นี้ ฮะ
ถามเลยถามเลยเอาอีกเลย
ฮะ เก็บ เก็บหนึ่ง สอง
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักเธอ
โอเคผ่าน ผ่านไม่ไปไม่ไปพี่ป๊อปถ้าใครยกมือเอาไม้ไปใกล้ๆเลย อย่าเพิ่งร้องใส่ไม้
เก็บนี้มันลึก
อ่า ร้องให้มันเป็นท่อนด้วยนะคำต้นต้นต้นคำของเพลง
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ
โอเคโอเคโอเค
ขอสองร้อยได้ไหมอ่ะ
ต่างคนต่างได้ถือว่าเสมอกันยกมือคนต่อไปยกมือครับเพลงอะไรฮะ ฮะ ใคร หนึ่ง สอง
ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
สาม เอา เอาละเพลงเดียวกันเพลงเดียวกันด้วยมึงซวย
ที่ถึงอยู่ทุกวัน
พอฮะพอแล้วครับ
แต่ใครคนนั้นคนนี้เธอ
ไม่ต้องให้คิดนาน พอแล้วครับเดี๋ยวเขาจะได้คิดนานพี่ป๊อปเอาไมค์มา ใครอะไรครับเอาละเอา สี่ร้อยละขึ้นอีกกู ใครครับ
หกร้อยได้เบียร์ลังหนึ่ง
ใครครับ เอาคำยากๆหน่อยสิ คำยากๆมาเลย
ใครจะ
หนึ่ง
ได้ยิน
สอง
ไม่ว่าเสียงใครใครเนาะรักเราจนเท่าชีวัน
สาม สี่ โอเค
ใคร
กินง่ายจังวะ
ยกมือครับใครมีคำว่าอะไรฮะ คิดฮอดโอ้ยง่ายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คิด คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอคิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแรง
โอเคครับ คิดฮอดหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
คิดฮอดเด้อความฮักแท้ป่านนี้เป็นจังใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขารัดท่อนหรือเปล่าครับ
รัดทอนไม่ได้นะฮะอันนี้เพลงอะไรฮะ
เพลงคิดฮอดของบอดี้สแลมไง
บอดี้สแลมร้องแบบนี้เหรอวะ ฮะ ร้องใหม่สิ
คิดฮอดเด้อปานนี้คิดฮอดเด้อฮักแท้ปานนี้เป็นจังใด
ไม่ได้ฮะไม่ได้อันนี้มันเป็นท่อนอยู่กลาง เป็นท่อนอยู่กลางให้คิดใหม่หนึ่ง
มันไม่ใช่
สอง
มันไม่ใช่ท่อนฮุกไง
สาม
คิดฮอดอายเนี่ยเด้
สี่
อยามเจอ
คิดฮอดเด้อความฮักแท้ปานนี้เป็นจังใด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
แล้วมันแตกต่างจากเมื่อกี้ตรงไหนครับ
คือจะบอกก่อนว่าต้องเอาคำขึ้นขึ้นต้น ขึ้นต้นเท่านั้นอ่ะสมมติ
โอเคโอเคโอเคพอคนนี้จ่าย
อ่ะ หนึ่ง
ไม่ไม่ร้องแล้วคนนี้จ่ายไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วคนนี้จ่าย
สอง ไปรับเงิน
แม่เขาถามว่าทำไมเขาต้องได้จ่ายด้วยเขาก็ไม่ได้ร้องครับ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อะไรนะ
เออ
ได้สองร้อยเสียลิขสิทธิ์สามหมื่นอ่ะ
ขออีกแค่สามคนเท่านั้น
คือแบบว่า
ค่ำคืนนี้
เวลาเราเก็บเงินมามันไม่ค่อยมีตังทอน
เอา มึงที่บ้าตี
<laughs> มามา
อีกแค่สามคนเท่านั้นอ้าวยกมือ อ้าวเสื้อขาวครับ อะไรนะ ดุ